สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านหลังใหญ่ใกล้อ่างเก็บน้ำมาบประชัน บนเนื้อที่ 388 ตารางวา ตั้งอยู่ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ด้านหน้าของที่ดินเป็นด้านยาวยาวถึง 51 เมตร ติดทางสาธารณะคอนกรีตกว้างๆค่ะ หันหน้าออกทางทิศตะวันออก ด้านกว้างของที่ดินประมาณ 28 เมตร ที่ดินถมสูงกว่าระดับถนนเกือบๆ 1 เมตรเลยนะคะ เข้ามาภายในที่ดินจะเห็นบ้านตึก 2 ชั้นหลังใหญ่ รอบบริเวณพื้นที่บ้านกว้างขวางเลยค่ะ เนื้อที่เกือบๆ 1 ไร่นะคะ มีพื้นที่สนามหญ้ากว้าง มีต้นไม้ประดับต้นใหญ่หลายต้นเลยค่ะ พื้นที่กว้างขวางขนาดนี้สามารถทำสระว่ายน้ำขนาดใหญ่หรือปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงามได้อีกเลยค่ะ นอกจากมีบ้าน2ชั้นหลังใหญ่แล้วยังมีห้องพักเรือนรับรอง หรือว่าห้องนี้อาจจะเป็นห้องพักของแม่บ้านนะคะ ซึ่งมีห้องน้ำภายในตัว มีห้องโถงโล่งกว้าง เชื่อมกับโรงจอดรถยนต์ขนาดจอดรถยนต์ได้ 2-3 คัน ภายในตัวบ้านหลักเป็นห้องโถงโล่งกว้าง ด้านหน้าบ้านชั้นล่างจะมีระเบียงกว้างเลยค่ะ ภายในบ้านทุกห้องจะตกแต่ง built-in ด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in ไม้แท้ ตกแต่งแบบจัดเต็มทุกๆห้องเลยค่ะ ชั้นล่างพื้นบ้านจะปูด้วยหินอ่อนแท้นะคะ ซึ่งมีความเย็นสบายมากเลยค่ะ นอกจากนี้ชั้นล่างยังมีห้องนอนขนาดใหญ่เป็นห้อง master อีกหนึ่งห้อง ซึ่งมีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายในห้องนอนห้องนี้ด้วยค่ะ และยังมีห้องครัวขนาดใหญ่จัดเคาน์เตอร์ built-in ตู้ติดผนังไว้ให้สวยงามเรียบร้อย เชื่อมกับประตูด้านหลังบ้านมีพื้นที่อีกกว้างขวาง และด้านหลังบ้านยังมีอีกหนึ่งห้องนอน ซึ่งมีห้องน้ำภายในตัว ชั้นล่างยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำส่วนกลาง ขึ้นมาดูชั้น2นะคะ ชั้น2พื้นจะปูด้วยปาเก้ไม้แท้จัดตกแต่ง built-in แบบจัดเต็มเช่นเดิมเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านเป็นระเบียงขนาดใหญ่ ชั้น2มี2ห้องนอน 2ห้องน้ำ ทั้งหมดนี้เจ้าของเสนอขายในราคา 16,900,000 บาท ถือว่าเป็นบ้านที่มีเนื้อที่เกือบ1ไร่ รูปแปลงของที่ดินสวยงามมากๆค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างบ้านตึกสวยงามขนาดใหญ่ได้มาตรฐาน โลเคชั่นที่ตั้งเข้าจากถนนทางหลวงหมายเลข 4095 เส้นเรียบอ่างเก็บน้ำมาบประชันเข้ามาเพียง 170 เมตรใกล้เคียงยังรายล้อมด้วยสถานอำนวยความสะดวกสถานบริการตลาดร้านค้าร้านอาหารนานาชาติชื่อดังและยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงของเมือง Pattaya ห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข 36 เข้ามาเพียง 1 กิโลเมตร ห่างจากชายหาด Pattaya เพียง 12 กิโลเมตร สนใจรีบนัดเข้าชมกันก่อนได้เลยค่ะ